สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องย่อของซีรีส์เรื่อง Doctor John ค่ะ Doctor John เป็นซีรีส์ที่เล่าเรื่องราวของชาโยฮัน รับบทโดยจีซอง วิสัญญีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้าน pain management แพทย์หนุ่มที่เย่อหยิ่ง เขาเป็นอัจฉริยะในสายงานที่เขาทำ และคังชียอง รับบทโดย Lee Se Young วิสัญญีแพทย์สาวที่เป็น resident ทำงานกับชาโยฮัน เธอทั้งเก่ง อบอุ่น และคอยรับฟังอย่างระมัดระวังเมื่อคนไข้บอกอะไรมา ผู้คนต่างมาโรงพยาบาลด้วยอาการเจ็บปวดเรื้อรัง และสาหัสที่แตกต่างกันไป ดังนั้นชาโยฮันและคังชียอง จะพยายามช่วยหาต้นเหตุของอาการเจ็บปวดเหล่านั้น เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป โปรดติดตามซีรีส์เรื่อง Doctor John ด้วยนะคะ และท้ายที่สุด อยากจะฝากช่องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ